สวัสดีครับผมต้า.อุทัยนะครับผม มามาเปิดกล่องส่องพระกันนะว่างๆนะครับเราทานอาหารเสร็จ อยู่ในรถนี่ฮะวันนี้เย็นๆตากแอร์อยู่นะครับนี่เลยฮะภาพถ่ายปีห้าแปดนะ รุ่นนี้รุ่นประสบการณ์นะครับผม ทั้งผู้คล้องนะครับผมมีประสบการณ์นะครับแล้วภาพถ่ายมานี่คือลูกสาวผมคล้องตั้งแต่เด็กเลยฮะมีริ้วรอยรอยขีดข่วนเต็มเลยนะเขาคล้องเล่นน้ำเล่นท่าได้หมดนะฮะองค์นี้ องค์ที่สองก็คือนี่เลยครับผม เหรียญหนุมานแรงครูปีหกศูนย์นะครับผมได้มาสองเหรียญอยู่ในกล่องนี้นะ สวยๆครับผมไม่มีกล่องนะครับอันนี้นะไม่มีกล่องนะสวยๆเลยนะฮะ และองค์นี้นะครับภาพถ่ายปีหกหนึ่งนะครับผม นี้ซื้อกรอบมาเรียบร้อยนะฮะกรอบทองแท้นะครับผม ภาพถ่ายปีหกหนึ่งนะฮะย้อนยุคปีสองหนึ่งหลังจีวรแบบนี้นะฮะ เป็นนิยมนะครับและสวยมากๆครับรอขึ้นคอเลยองค์นี้นะครับผม แล้วถัดมาก็นี่ครับหนุมานปีสามเก้านะครับผม นี่ ย้อนยุคยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะปีสามเก้านะครับช่วงนี้ราคา drop ลงมานิดนึงนะฮะแต่เขาเล่นหากันก็ หลักหมื่นนะครับผม ก่อนก่อนหน้านี้ไปขึ้นไปเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้ลงมาเยอะเลยนะฮะ เล่นหาบูชากันได้นะครับผมพิธีใหญ่นะครับพุทธคุณดีมากๆครับผม สวัสดีครับ